โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับ daniandays Channel นะฮะ วันนี้ก็มาที่คอนเสิร์ต One OK Rock นะฮะ ตอนนี้มาถึงที่ venue จัดงานแล้วก็คือตรง Impact Arena นะครับ เรียกว่าคนมาล่วงหน้ากัน ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ประมาณเที่ยงได้จริงๆมาก่อนหน้านี้อีกที่เห็นในอัปเดตของตาม Channel แฟนต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามากันแบบ เยอะแยะเลยมาต่อแถวซื้อของกัน เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บบรรยากาศของงานมาให้ดูได้ไหมหมายถึงข้างในเวทีข้างในโชว์นะฮะเพราะว่าค่อนข้างจะ strict นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยรอติดตามภาพบรรยากาศก่อนหลังแล้วกันนะฮะ สำหรับข้างหลังผมนี้นะครับก็จะเป็น Ticket Box นะครับของ Thai Ticket สำหรับใครที่ ยังไม่ได้แบบแลกตั๋วกระดาษออกมาก็สามารถมาแลกตั๋วตรงนี้ข้างหลังได้นะครับ ก็เรียกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับในช่วงเวลา บ่าย 2บ่าย 3นะครับ <laughs> ก็ยังคนน้อยๆอยู่ ส่วนข้างในนี้ที่เป็นตัว merch ต่างๆ หรือว่าบูธถ่ายรูปต่างๆเนี่ยอย่างที่เห็นครับค่อนข้างเดือดเลยนะฮะ ครับข้างหลังที่เห็นว่างๆนี่นะครับ ก็เป็น ที่ รอคิวสำหรับเข้าสำหรับบัตรโซน A นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเว้นที่แล้วก็มีเรียงลำดับหมายเลขไว้ค่อนข้างดีเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยคนที่มาเนี่ยก็จะไม่งงแล้วก็สามารถเข้า งานเข้าตรง venue ได้แบบตามคิวเลยนะครับ ก็จะง่ายๆเลยไม่วุ่นวายครับ โอเคครับ ด้านหลังก็จะเป็น โซนนั่งนะฮะ ก็จะเปิดให้ขึ้นประมาณ6โมงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คนก็ยังไม่ได้แบบมารออะไรมากนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็น ข้างหลังที่เป็น AR นะฮะ คนเริ่มมานั่งรอกันแล้วนะครับ สำหรับการเข้าฮอลล์นะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นตัวเลขแล้วก็เวลาที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ จะมีความเหลื่อมๆเวลากันเล็กน้อยนะฮะตั้งแต่1ถึง700นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ อันนี้เวลาเข้าฮอลล์นะครับ ตอนนี้ประมาณ5โมงนะฮะ ก็โซเอากันไป2รายแล้วนะครับสำหรับตัว merch เสื้อนะครับ เรียกว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมมารออยู่ตรงฝั่ง AR นะครับ ซึ่งจริงๆผมไม่ได้เข้าฝั่ง AR นะครับ ผมจะอยู่ฝั่ง <coughs> AL นะครับ ก็เห็นว่ามีคนมา ถ่ายรูปคู่กับทางป้ายข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่าได้รับความนิยมนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ One O นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีนัดถ่ายรูปหมู่กันอีกหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีแบบนัดถ่ายรูปหมู่กันด้วยตอนเมื่อ4โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็น5โมงเย็น นะฮะ <coughs> มา พูดคุยกันก่อนเข้าก็ได้นะครับ ในตอน ผมมาดูเป็นรอบที่ 4 ได้นะครับ ครั้งแรกนี้ปี 2016 นะครับ เรียกว่าเป็นความประทับใจเลยนะฮะ ได้ดูที่น่าจะที่แถวๆนี้แหละครับ อาจจะเป็นแบบธันเดอร์โดมอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า <coughs> นั่นแหละเป็นความประทับใจแรกที่ผมได้มีกับ One OK Rock นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นรอบที่ 4 แล้วจริงๆ เป็นรอบที่เรียกได้ว่าถูก cancel ไปช่วงก่อนโควิดนะฮะ แล้วก็จะมีกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็นการรอคอยที่ คุ้มค่านะฮะ เพราะว่าจะได้ฟังเพลงหลาย ๆ เพลงที่อัปเดตนะครับ ผมไม่เคยดู One O ที่ต่างประเทศหรือว่าที่ญี่ปุ่นเองก็ไม่เคยนะฮะ อันนี้ก็ เป็น big fan เหมือนกัน รอติดตามกันได้ครับ อันนี้ก็มีจุดรับฝากของด้วยนะครับสำหรับหน้างานนะฮะ เรียกว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ ควรจะมีในทุกคอนเสิร์ตนะครับ สนับสนุนเลยนะฮะ จะได้คนที่แบกของมาไม่เกะกะนะครับ โดยบางงานเนี่ยเขาจะมีcondition ในการรับฝากนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ
และเมื่อถึงเวลา 5 โมงครึ่งทาง staff เนี่ยก็เริ่มให้ผู้ชมโซน A นะครับเข้ามาตั้งแถวเพื่อรอเข้าฮอลล์ซึ่งแอบมีความวุ่นวายเล็กน้อยนะฮะเพราะคนที่เข้าไปเนี่ยต้องคอยเช็คบัตรของตัวเองกับคนที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เพื่อจะได้อยู่ในลำดับที่ถูกต้อง และพอเวลา 6 โมงตรงเนี่ย staff ก็ปล่อยให้เข้าไปในฮอลล์ทีละแถวนะครับซึ่งผู้ชมก็จะเอาบัตรกระดาษเนี่ยที่ได้มาแลกรับบัตรแข็งตรงทางเข้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบเดินเข้าไปข้างในเพื่อจับจองที่ยืนที่ดีที่สุดนั่นเองครับ
โอเคครับ ก็เข้ามาสู่ข้างในฮอลล์แล้วนะฮะนี่เป็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ เรียกว่าคนก็ทยอยเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ผมได้อยู่เกาะรั้วเลยนะฮะ แต่จะเป็นฝั่ง AL นะครับ ก็คือฝั่งของ เรียวตะนั่นเองนะฮะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเก็บบรรยากาศได้เปล่า ไม่น่าจะได้นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงนะรอฟัง หลังคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ
และก็เป็นไปตามคาดครับว่าทางผู้จัดเนี่ยเข้มงวดกับการถ่ายภาพและวิดีโอมากๆเลย ซึ่งผมที่ยืนติดรั้วข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าหมดสิทธิ์ที่จะถ่ายอะไรใดๆ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ อันเนี้ยก็คือตามมาตรฐานของการชมคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเลย แต่ต้องบอกกันตามตรงนะครับ ก็ยังเห็นคนที่แอบถ่ายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้รบกวนใครในฝั่ง AL ที่ผมยืนอยู่ แล้วก็มาว่าด้วยเรื่องของโชว์กันบ้างนะครับ ภาพรวมเนี่ยผมขอบอกเลยว่ามันสมบูรณ์แบบมากๆ ทั้งการ perform ของวงสคริปต์แล้วก็ซีนต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อย่างลงตัว เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้เป็นระยะเลย และ production แสงสีเสียงเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มสุดๆ เลยนะครับ อันนี้ผมต้องขอชื่นชมผู้จัดที่เอาวงมาแล้วก็สามารถรักษามาตรฐานการจัดงานต่างๆ ได้อย่างดี และหวังว่าในอนาคตนะครับจะสามารถเชิญวงมาเล่นได้อีกเร็วๆนี้ครับ โดยหลังจากนั้นผู้ชมก็ทยอยเดินออกจากงานอย่างเป็นระเบียบนะครับ ซึ่งกลุ่มแฟนคลับตัวจริงเนี่ยก็จะรู้ว่าเดี๋ยวหลังงานนั้นน่ะทางวงจะเดินออกตรงไหน แล้วก็ไปถ่ายรูปที่ระลึกต่อตรงไหนนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทาง Official Page ของทางวงเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ ซึ่งแฟนๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าจะฟินกันเป็นแถบๆเลยละครับเพราะสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็ออกมาทักทายจับไม้จับมือกันอย่างเป็นกันเองมากๆ ถ้าผมรู้ก่อนว่าจะมีกิจกรรมในส่วนนี้ก็คงไปรอดูเช่นกันครับ
โอเคครับ ก็ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับ กับคอนเสิร์ตของ One OK Rock นะฮะ เรียกว่า โอเค ประทับใจมากๆเลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรเลย เพราะว่าการ์ดค่อนข้างเข้มงวดนะฮะ แล้วก็ เป็นอีก feel หนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ไม่ได้แบบดูคอนเสิร์ตแบบ เขาเรียกอะไรด้วยตาเนื้อนะแบบดูตั้งใจดูแบบโฟกัสจริง ๆ มา สักพักใหญ่นานมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ อันหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงคอนเสิร์ตอื่นๆ เดี๋ยวผมเก็บภาพมาให้ชมแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็ เรียกได้ว่าโอเค ถือว่าเป็นคลิปที่ให้ดูบรรยากาศภาพรวมก่อนแล้วก็หลังเลิกนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ